นี่นะครับปลาคาร์ฟเจ็ดโตเด้อพี่น้อง เขาเลยเอ้ยดูดแรงลูกตกใจหมด
มีผู้เชี่ยวชาญกล่าวไว้ครับว่าถ้าอยากให้ปลาคาร์ฟโตไวจะต้องขุนในบ่อดิน เพราะในบ่อดินปลาจะได้รับสารอาหารและแร่ธาตุจากธรรมชาติแถมยังสามารถอัดอาหารได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกลัวน้ำเสีย ทั้งยังมีปริมาณน้ำเทียบกับตัวปลาที่มากกว่าบ่อปูนหลายเท่า วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ผมจะพาผู้ชมไปชมบ่อดินในช่วงปลายฝนต้นหนาว ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพบกับคุณพ่อจอยแล้วก็คุณลูกเจมส์อีกเช่นเคยนะจ๊ะผู้ชมเห็นอะไรข้างหลังไหม เดี๋ยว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 ก่อนที่จะไปดูอะไรข้างหลังดูดิก่อนพี่กับน้องสองคนใส่เสื้อทีมเหมือนกันเลยนะผู้ชม <laughs> ทำไมกล้องมันเบี้ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะผู้ชม เพราะว่าตากำลังตัดหญ้าอยู่นะ <laughs> วันนี้ถ่ายที่ทุ่งนานะเอางี้ผู้ชมเดี๋ยวไปพูดต่อที่บ้านนะจ๊ะแต่ว่าผู้ชมจำภาพข้างหลังนี้ไว้นะ มันคือบ่อดินจ้า เฮ้ยตาหยุดแล้วตาหยุดแล้วน่าจะเสียงพอได้แล้วนะงั้นพูดที่นี่แหละคือมีผู้ชมเป็นห่วงนะครับว่าบ่อปลาเก้าตันที่ทำเองน่ะจะรับจำนวนปลาไหวเหรอเพราะว่าปลาในบ่อก็เริ่มเยอะแล้วนะคือเดิมทีในบ่อปูนนั้นน่ะมีปลาคาร์ฟทั้งหมดสิบกว่าตัวแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ชมส่งปลานอกมาให้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีผู้ชม <laughs> ผู้ชม แล้วกาซิมี่โอ้ แล้วก็จะมีผู้ชม ส่งปลาลูกนอกมาให้อีกเจ็ดตัวนะครับวันนี้ครบกำหนดปลดกักโรคแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมปลากันแต่ว่าจะบอกก่อนอย่างนี้ผู้ชมผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงว่า เราจะไม่มีที่เลี้ยงปลาเพราะผู้ชมดูข้างหลังนะด้วยความที่ลูกชายผมชอบปลาคาร์ฟมากนะฮะรวมถึงปลาอื่นๆด้วยนะฮะแล้วก็เขาชอบในด้านของการประมงอะไรพวกนี้เนาะผมก็เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะฮะที่บ้านมีทั้งบ่อดินผู้ชมมีบ่อดินมีกระชังมีบ่อปูนเก้าตันมีบ่อปลาทองบ่อปลาหางนกยูงปลาม้าลายบ่ออื่นที่จะตามมาในอนาคตคือขอให้บอกผู้ชมถ้าเกิด ลูกผมชอบอะไรผม สนับสนุนเต็มที่อยู่แล้ว แต่ต้องเป็นในเรื่องดีนะฮะสรุปง่ายๆก็คือเลี้ยงปลาได้ไม่อั้นครับผู้ชมหรือต้องการบ่อปูนเพิ่ม ไม่ยุ่งยากผู้ชมทำเองอยู่แล้วอะ เดี๋ยวเราไปดู ปลาคาร์ฟที่ปลดกักโรคแล้วเจ็ดตัวกันดีกว่าปะไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ อยู่กันที่บ้านแล้วนะฮะแล้วก็อยู่กับ ไม่ใช่กระบังเทพผู้ชมมันคือกระมังแตก นี่กาวติดกาวไว้ <laughs> ช่องอื่นเขาใช้กระบังเทพช่องผมใช้กระมังแตกผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปบ้านๆแบบนี้นะอย่าลืม กดไลค์ให้หน่อยเด้อจ้าเด้อกดไลค์กด sub ให้หน่อยเด้อเดี๋ยวเราจะย้ายปลานะครับที่กักโรคเสร็จแล้วนะครับเบ็ดเสร็จกักไปน่าจะสิบมากกว่าสิบสี่วันนะผู้ชมจำไม่ได้เหมือนกันสิบห้า สิบหกวันประมาณนี้เพราะว่าคือต้องรอพี่เจมส์เขาหยุดเรียนด้วยนะครับเพราะว่าพี่เจมส์วันเสาร์อย่างเงี้ยก็ไปเรียนพิเศษต้องรอวันอาทิตย์เท่านั้นถึงจะถ่ายคลิปกันได้นะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายปลาที่ปลดกักแล้วนะครับใส่กระมังเทพนะ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเอาไปลงบ่อปูนกันนะจ๊ะลุยกันเลยดีกว่าปะ สปอนเซอร์สวิงต้องเข้าแล้วล่ะ อย่างเงี้ยสวิงก็สวิงสวิง สวิงฮะ สอนกุ้งครับผู้ชม รักมาสำเร็จแล้วนี่ มาจัง
ไม่หมดครับ
เหลือตัวหนึ่ง นี่นะครับ ปลาคาร์ฟเจ็ดตัวเด้อพี่น้อง เจ็ดตัวที่ผู้ชมส่งมาให้นะครับ พี่เจมส์ชอบตัวนี้ที่สุดใช่ไหม
ครับ
ผมชอบทุกตัวเลยแต่ว่าพิเศษมากๆก็ตัวเนี้ย นี่ตัวเนี้ยอยากได้อะผู้ชม แล้วก็ผู้ชมสังเกตดูนะครับเปรียบเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วนะครับน้องจะสีสดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเดินทางในกล่องโฟมสีขาวมานะครับจะทำให้น้องสีซีดลงนะฮะแต่ว่าก็ ยังตอนนี้ก็ยังถือว่าซีดอยู่นะผู้ชมเพราะว่าคือน้องก็ไม่ได้กินอาหารมา เฉพาะที่ อยู่บนรถนะสองวันครึ่งแล้วก็มากักโรคต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันน้องไม่ได้กินอาหารมานานมากนะครับ เดี๋ยวเอาไปลงบ่อแล้วก็เดี๋ยวอัดอาหารสีก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยว ไปลงบ่อกันเลย เดี๋ยวขอเวลาให้น้ำมันปรับอุณหภูมิให้มันใกล้เคียงกันก่อนนะครับผมถึงจะ ปล่อยน้องลงนะฮะเดี๋ยวอีกประมาณ ยี่สิบนาทีมาเจอกันครับผม ครบยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเราจะ ปล่อยปลาลงบ่อกันแล้วนะจ๊ะ บ่อนี้นะครับเป็นบ่อขนาดเก้าตันที่ผมทำเองนะครับในงบ เจ็ดพันห้าร้อย นะสำหรับใครที่ไม่ได้ดูก็ ไปกดชมกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะฮะแต่ว่า เบิ่งคลิปนี้ให้จบก่อนเด้อแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ก่อนเด้อ ฟังรู้เรื่องไหมวะ <laughs> อ่าเรามาปล่อยกันทีละตัวเลยตัวไหนก็ได้พี่เจมส์ลุย ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บ่อจะลึกนิดนึงครับน้องจะใช้เวลาในการเคลื่อนที่ลงไปก้นบ่อนะครับเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับผู้ชม ปลาที่ย้ายที่ใหม่นะครับจะต้องอาศัยอยู่ที่ก้นบ่ออยู่แล้วครับชัวร์ๆเพราะว่าน้องกลัวนะครับตื่นคนกลัวคนกลัวสถานที่นะต้องให้เวลา ให้เขาปรับตัวก่อนนะครับ
ไปลูกไปตัวสุดท้ายตัวที่เจ็ดไป ไม่ต้องเทนะลูกยกไปเลย
ไม่ขึ้นมาเลยครับพ่อ
แน่นอนลูก <laughs> ปลาที่ย้ายที่อยู่นะครับ เปลี่ยนสถานที่นะครับ น้องจะไม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาไม่เท่ากันครับ บางตัวก็คาราชิกินลินปลานอกที่ลงไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นมาขออาหารกินแล้ว แต่ว่าเด็กๆเนี่ยหนึ่งละตัวเล็กอยู่นะครับ สองใช้เวลาเดินทางมาไกล สามกักโรคนานอีกต่างหากนะ ผมว่าต้องคงใช้เวลาประมาณโดนเติบนะ <laughs> เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่น้องคุ้นบ่อมากกว่านี้ละ ของก็จะรกๆหน่อยครับผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้ผมทำรถให้พี่เจมส์นะครับ นี่ครับ ได้ Honda Beat มานะ เดี๋ยวเราให้ดูปลาทอง หนูหิวอะไรนักหนาลูกเอ้ย น้องเพิ่งกินข้าวไปนะครับ แต่ว่าก็ หิวมากเหรอลูก อีหยังบักลา อีหยังบักลาอีหลาเอ้ย หิวหลายบ่ลูก ส่วนบ่อปลาหางนกยูงกับปลาม้าลายก็ไม่รู้จะถ่ายติดหรือเปล่านะฮะ ภาพรวมก็จะประมาณนี้นะฮะ ลูกปลาที่ได้มาผู้ชมจำได้ปะที่ได้มาเยอะๆ ตอนนี้น้องเริ่มถ่ายไม่ติดอ่ะ น้องเริ่มมีหางเป็นสีๆแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นหางแดงนะ ผมว่าลูกผมเนี่ยเหมือนคนแก่ผู้ชม คือเหมือนเด็กยุค เก้าสิบ หลงยุคมานะ สมมติเพื่อนพี่เจมส์เขาขี่ Honda Wave ปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อ่ะ เท่เลย วันดีคืนดีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งในห้อง ออกเวฟปีล่าสุด สองพันยี่สิบ ออกมา ไอ้สองคนที่ขี่ สองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า อ่ะ เขาจะรู้สึกว่าเขาได้ขี่รถที่มันตกรุ่น ซึ่งมันไม่แปลกผู้ชม มันเป็นเรื่องของวัย เรื่องของยุคสมัย เรื่องของค่านิยม ที่มันแปลกคือลูกชายผมนี่แหละ พี่เจมส์เขาอยากได้รถเก่าอ่ะ เป็นเด็กยุค เก้าสิบ มาเกิด คือรถที่พี่เจมส์มีตอนนี้นะครับ อ่า Honda ซี เจ็ดสิบ รถ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วอ่ะ มีโอตัวแรก ล่าสุดได้ Honda Beat มา เขามีในคิดแบบไหน เขาตอบผมว่า ถ้าเกิดเขาขี่รถใหม่ ปีหน้ามันก็จะกลายเป็นรถเก่า แต่เขาเขาถ้าเกิดเขาไปเล่นรถเก่าไปเลย มันจะกลายเป็นตำนาน ผมก็เลยเลือกซื้อรถเก่าให้พี่เจมส์แต่ไม่ได้ซื้อสภาพที่เก็บมาแล้วปั้นมาแล้วนะ ผมซื้อแบบที่มันจะต้องมาเก็บสภาพแล้วผมก็ลงมือทำกับลูก ผมได้ใช้เวลากับลูก อันนี้เงินมันซื้อไม่ได้ผู้ชม บ่อปลาเหมือนกัน ถ้าเกิดผมไปจ้างคนมาทำบ่อปลา ซึ่งผมก็ไม่มีเงินจ้างนะ <laughs> แต่สมมุติว่าผมมีเงิน อ่ะ สมมุติว่าผมมีเงิน เราจ้างช่างทำบ่อปลาตันละหนึ่งหมื่นบาท เก้าตันก็เก้าหมื่น ถ้าเกิดเราลงมือทำเองล่ะ มันคือความรู้เกิดขึ้นด้วยประสบการณ์ตรง เน้นย้ำ พี่เจมส์เขาจะได้ใช้เวลาร่วมกับพ่อ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาอันมีค่าช่วงนี้มันจะมีไปถึงเมื่อไหร่ เราต้องเก็บเกี่ยวให้ได้มากที่สุด ผมเลือกที่จะทำเองกับเจมส์เสมอ เขามีความสุขได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ เรามีความสุขที่ได้ทำอะไรร่วมกับเขา ลืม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 
ใครที่มีชุดสีของ Honda Beat New Beat New นะครับ ไม่ใช่ Beat รุ่นแรกนะ Beat รุ่นสุดท้ายก่อนที่เป็น แอล เอส อ่ะ ชิ้นอกอ่ะ ผมหาไม่ได้เลย ใครมีทักมาที่แฟนเพจหน่อยนะจ๊ะ
นี่น้องเริ่มขึ้นมาแล้วผู้ชม มากกว่าครึ่งชั่วโมงผู้ชมน่าจะประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีครับ น้องเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังระแวงอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ แล้วปลาคาร์ฟเวลารวมฝูงนะครับ ถ้ามีตัวหนึ่งระแวงนะครับ เขาจะตกใจกันทุกตัวเลยครับ แต่ว่าก็ยังโชคดีมีปลานำฝูงที่เชื่องครับผู้ชม พอปลานำฝูงเชื่อง ตัวอื่นก็จะเชื่องง่ายขึ้นด้วยนะครับ มาดูเจ้านี่กัน เขาเลยเอ้ยดูดแรงลูกตกใจหมด คาราชิกินลินเนี่ยมีปัญหาก็คือเชื่องเกินไปครับผู้ชม body น้องเริ่มมาแล้วนะ หลังจากที่อดข้าวมานานนะครับ ตอนดูดูดูน้องเนี่ย โอ้ยหลุดรุนแรงมาก เดี๋ยวผมขอไปเปิดปั๊มน้ำก่อนนะจ๊ะ นี่เนี่ยผมผมชี้ให้ดูผู้ชม นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ตัวใหม่ ฮิตัวนี้ตัวใหม่ ไหนอีกวะ โคกุตัวนี้ตัวใหม่ปะใช่ใช่โคกุตัวนี้ก็ใหม่ครับ โอตาลายซันเก้ตัวเมื่อกี้โอ้ยไปแล้ว เบโกะนี้ก็ใช่ครับ มันเจ็ดตัวผู้ชม แต่ว่าน้องจะแบบไม่ค่อยอยู่สุขเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้น้องเชื่องก่อนนี้เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมกันนะฮะ ย้ำอีกรอบผู้ชมเดี๋ยวจะดราม่ากันนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีคนมาบ่นว่าบ่อแค่เก้าตันเนี่ยทำไมเลี้ยงปลาเยอะจังเลย เดี๋ยวผมจะคัดไปครับผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้พี่เจมส์เขาเลือกปลานะครับ ตัวที่ยังเล็กยังจิ๋วนะครับ ไปลงบ่อดินนะครับ ไปขุนให้มันใหญ่ๆ big big บึ้มบึ้มนะครับ ผมเชื่อว่าปลาทุกตัวทุก pattern นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลานอกปลาไทยปลาลูกนอก ถ้าเกิดมันตัวใหญ่ body ดี ผมว่ามันสวยหมดอ่ะ ผู้ชมก็รอชมกันนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละผู้ชม เพราะว่าฝนหยุดละ เอาไปลงบ่อดินเหลือไว้ในนี้สักกี่ตัวดีเก้าตันเก้าตัวแล้วกัน แล้วหน้าแล้งเดี๋ยวเราจะไปลากอวนขึ้นมานะ ดูว่า สามสี่ เดือนห้าเดือนเนี่ยปลาในบ่อดินจะโตขึ้นขนาดไหนนะ ยังไงก็ติดตามกันนะจ๊ะ ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเรานะฮะ ก็กดไลค์ครับ กดไลค์กดแชร์ หรือจะช่วยมากกว่านั้นก็ซื้อสติกเกอร์ลายปลาคาร์ฟสวยๆช่วยก็ได้ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นมาให้นะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่คอมเมนต์ด้วยเลยแล้วกันนะ ช่วยๆกันนะฮะ พี่เจมส์จะได้มีเงินซื้อปลานะครับ หรือใครจะส่งปลามาให้เพิ่มก็ได้ครับ รับได้ไม่อั้นอยู่แล้วครับ บ่อดินมีกระชังมีครับ ทำบ่อเพิ่มก็ได้ฮะข้อควรระวังอีกอย่างนะครับสำหรับการลงปลาใหม่นะครับ ก็คือต้องให้ปลาอดอาหารก่อนสักวันนะฮะน้องจะได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ ไม่เอาพลังงานไปใช้ในการย่อยอาหารทั้งหมดนะฮะบ่อที่ทำเองในงบ เจ็ดพันห้าร้อย นี่ก็ผ่านไปผมว่าน่าจะหลายเดือนแล้วนะ เกินครึ่งปีมั้งผู้ชม ผมจำไม่ได้อ่ะ น่าจะ เจ็ดแปดเดือนมั้งครับ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมไม่มีร้าวนะครับ น้องปลาก็แข็งแรงทุกตัว มีผู้ชมขอมาด้วยให้พ่อจอยอัปเดตสัตว์เลี้ยงที่มีทั้งหมดในบ้านนะครับ ผมก็ <laughs> ผมถามผู้ชมอย่างนี้แล้วกันผู้ชมอยากชมกันหรือเปล่า เพราะว่ามันก็ไม่ใช่มีแค่ปลาเนาะเดี๋ยวผมถามความเห็นผู้ชมเนาะคอมเมนต์บอกผมนะว่า อยากดูสัตว์เลี้ยงอื่นๆของคุณพ่อจอยหรือเปล่านะจ๊ะไม่รวมตุ๊กแกนะผู้ชม <laughs> เชื่องไปแล้วจ้ะเนี่ย เชื่องเกลือเกิน ไปพี่เจมส์เดี๋ยวเราไปถ่ายปิดคลิปกันลูก
เดี๋ยวลาไปเลยแล้วกันเนาะอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม กดไลค์กดไลค์แล้วก็กด sub ให้น้ำในเด้อครับเด้อช่องที่ไม่ค่อยมีอะไรครับ วัสดุอุปกรณ์เท่ๆเทพๆก็ไม่มีบ่อปลาก็เป็นบ่อทำเอง สวิงยังเป็นสวิงช้อนกุ้งอ่ะผู้ชม <laughs> กระมังก็ใช้กระมังแตก ถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องของเรานะจ๊ะก็อย่างที่บอกเลย กดไลค์แล้วก็กด sub เด้อสวัสดีเด้อ เด้อจะเด้อบ๊ายบาย นี่
กดไลค์ให้แน่ เด้อจ้ะเด้อ